ปี 2568 จะเป็นปีที่ครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน จีนเล็งว่าการอนุญาตให้โควต้าส่งออกโคเนื้อไปประเทศจีนจะเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ผมได้สัญญาณเป็นบวกมากๆ มีบริษัทนำเข้าโคเนื้อหลายรายมาติดต่อผมถึงที่ทำเนียบ มีความต้องการโคเนื้อจากไทยปีละ 300,000 ตัว ประเทศไทยพร้อมจะไปตั้งศูนย์กักกันโรคติดท่าเรือ จะเป็นท่าเรือทางทะเล หรือท่าเรือที่แม่น้ำโขงที่จะล่องเข้าไปจีนทางตอนใต้ แล้วเราจะพร้อมปฏิบัติในการควบคุมโรคตามข้อกำหนดที่จีนระบุมา เมื่อครบกำหนดแล้ว ถ้าวัวยังปกติดีอยู่สุขภาพดีอยู่ เราจะเอาลงเรือเลย ไม่เหยียบแผ่นดินไทยอีกขึ้นจากเรืออีกทีเหยียบแผ่นดินขึ้นท่าที่จีนเลย อย่างเงี้ยประเทศไม่ติดก็เหมือนติด เพราะไม่ได้แตะแผ่นดินไทยอีกเลยครบ 30 วัน ผมก็ได้รับแจ้งว่าทางรัฐบาลของจีนเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ นอกจากการส่งออกแล้วเนี่ยอยากจะยกระดับปรับโครงสร้างการเลี้ยงโคเนื้อของไทย ยกระดับเป็นโคเนื้อพรีเมียม ด้วยแผนการผลิตเขาเรียกว่าไทยแบล็กไทยแบล็กก็คือเอาสายพันธุ์โคพื้นเมือง อาจจะมีเลือดผสมบราบันเล็กน้อยเนี่ยเอามาทับด้วยผสมด้วยน้ำเชื้อแบล็กแองกัสตีเข้าไป 1 ชั้นลูกออกมาเป็นลูก 50 พื้นเมืองกับแบล็กแองกัสแล้วก็เอาแบล็กตีซ้ำอีกทีหนึ่งกลายเป็นเลือด 75 เรียกไทยแบล็ก และจะใช้ฝูงแม่เป็นแม่พันธุ์ยืนพื้นในประเทศไทย แม่พันธุ์กลุ่มนี้จะมีศักยภาพในการให้เนื้อที่นุ่ม เติบโตได้ดี พี่น้องจะได้ไม่เจอวงจรกลับมาเจอราคาตกซ้ำซากมันต้องปรับโครงสร้างไปเป็นวัวพรีเมียมด้วย